มาดูทิศทางการส่งออกของบ้านเราในปีนี้กันบ้างนะคะล่าสุดข้อมูลจากทาง
ค่ะ
SCB EIC ค่ะมีการประเมินนะคะว่าการส่งออกในประเทศไทยของเราปีนี้น่าจะฟื้นตัวขึ้นมาได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะยังคงต้องเกาะติดติดตามปัจจัยเสี่ยงเรื่องของวิกฤตทะเลแดงกันอยู่ค่ะโดยดูจากตัวเลขของกระทรวงพาณิชย์กันก่อนนะคะรายงานตัวเลขการส่งออกประจำเดือนมกราคม 2567 ค่ะขยายตัวได้ 10% เมื่อเทียบเป็นรายเดือนคิดแล้วเป็นมูลค่า 22,649.9 ล้านเหรียญสหรัฐหรือว่าคิดเป็นเงินประมาณ 784,580 ล้านบาทขยายตัว 10.2% เมื่อเทียบกับปีก่อนนะคะซึ่งถือว่าเป็นอัตราขยายตัวที่สูงสุดในรอบ 19 เดือนนับจากมิถุนายนปี 2565 ค่ะขณะที่ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า SCB EIC นะคะประเมินว่ามูลค่าการส่งออกไทยนั้นจะพลิกกลับมาเป็นบวกได้ในปีนี้ค่ะจากแรงหนุนหลายด้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อแรกค่ะ 1. ปริมาณการค้าโลกที่มีแนวโน้มขยายตัวได้ตามแนวโน้มเศรษฐกิจโลกแม้ว่าจะชะลอตัวลงบ้างนะคะแต่ว่าก็ยังคงขยายตัวได้ใกล้เคียงกับปีก่อนข้อที่ 2 ค่ะภาคการผลิตที่เกี่ยวเนื่องกับการค้าระหว่างประเทศจะกลับมามีบทบาทขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกมากขึ้นในปีนี้นะคะและข้อที่ 3 ค่ะราคาสินค้าส่งออกที่มีแนวโน้มอยู่ในระดับสูงนะคะอย่างเช่นราคาสินค้าเกษตรตามปริมาณผลผลิตในตลาดโลกที่ลดลงจากภัยแล้งและนโยบายควบคุมการส่งออกสินค้าในบางประเทศทั้งนี้ค่ะอัตราการขยายตัวของการส่งออกสินค้าในรูปของ year on year นะคะจะมีแนวโน้มลดลงในช่วงที่เหลือของปีตามปัจจัยฐานโดยเฉพาะในเดือนมีนาคมที่อาจจะติดลบสูงเนื่องจากไทยเราส่งออกทองคำในเดือนมีนาคมปีที่แล้วมากถึง 1,568.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐท่ามกลางปัจจัยเสี่ยงนะคะอย่างเช่นปัญหาการขนส่งในทะเลแดงและคลองปานามาการแบ่งขั้วของห่วงโซ่อุปทานโลกการนำมาตรการภาษีนำเข้าและ กฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการกีดกันทางการค้ามาใช้มากขึ้นรวมถึงการฟื้นตัวของความต้องการนำเข้าสินค้าของประเทศผู้นำเข้าที่ยังมีความไม่แน่นอนสูงค่ะโดยทาง SCB EIC นะคะระบุว่าเหตุการณ์โจมตีเรือขนส่งสินค้าของกบฏฮูตีในบริเวณทะเลแดงหรือว่าคลองสุเอซและภัยแล้งในคลองปานามาซึ่งเป็นเส้นทางการขนส่งสินค้าทางเรือที่สำคัญของโลกส่งผลให้ค่าระวางเรือและระยะเวลาขนส่งสินค้าทางเรือระหว่างประเทศนั้นเพิ่มขึ้นมากนะคะในช่วงที่ผ่านมาหากปัญหานี้ลุกลามไปวงกว้างแล้วก็ยืดเยื้ออาจจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกไทยเพิ่มเติมได้ค่ะซึ่ง SCB EIC นะคะอยู่ระหว่างการติดตามสถานการณ์และประมาณการมูลค่าการส่งออกสินค้าระบบดุลการชำระเงินของไทยปีนี้ใหม่แล้วก็จะมีการเผยแพร่บทวิเคราะห์ดังกล่าวนะคะอีกครั้งเดือนมีนาคมนี้ละค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะก็เริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นแล้วค่ะเกี่ยวกับวิกฤตทะเลแดงนะคะค่าระวางเรือเริ่มมีการปรับตัวลดลงก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความเสี่ยงนี้จะหมดไปนะคะ